สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวสวนกันนะครับ
แม่ไปจะไปอะไรครับไปไปฝั่งนู้นที่ไหน
ไปฝั่งไหนครับ
ไปฝั่งไหน
อันนี้สระน้ำนะ มีเป็ด
ไป อยากไปไว้ฝั่งไหน
เป็ดอยู่นู่น เป็ดอยู่ฝั่งนู้น
ไปดูฝั่งอะไร
ทางนี้จะเป็น
ไปดูฝั่งไหน
สวนมะละกอ สวนมะละกอ เยอะเลย
ไปดูฝั่งไหน
มีต้นผักกระเฉดกลางน้ำ แล้วก็ อะไรอีกวะ ทุ่งนา ตรงนี้จะเป็นฝั่งทุ่งนา
เดินตามอยู่
อันนี้จะเป็นศาลากลางน้ำ แล้วก็ อะไรอีกวะ ในสระก็มีปลาแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ไงเป็ด อันนี้เป็นสวนนะฮะ ตรงแรกจะเป็นบ่อน้ำ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น ขุดไว้สำหรับทำนา แล้วก็ โซนนี้ จะเป็นปลูกต้นไม้นะครับ โอเค แค่นี้พอแล้ว จบการรายงานแค่นี้ครับ